ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับกับเกม Arknights นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมารีวิวการ teleport ฟาร์มเก็บกล่องนะครับนะ บางคนเนี่ยเล่นเวลตันแล้วภารกิจครบหมดแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรนะครับนะ ก็เช่าตัวโปรแกรมเรานะครับนะไป teleport ฟาร์มเก็บกล่องต่างๆ เปิดกล่องต่างๆ เอาไว้ไปสุ่มตัวละครได้นะครับเราสามารถกำหนดกล่องได้นะครับว่าเราเนี่ยต้องการกล่องแบบไหนนะครับแบบ high เลยหรืออะไรต่างๆนะครับนะสามารถเซตได้ก็มาที่หน้า teleport นะครับ แล้วก็อันที่2นะ แล้วก็ติ๊กทั้งหมด 5 อันเลยก็ได้หรือว่าอันเดียวนะครับเอาเฉพาะกล่อง high ก็ได้นะครับนะ แต่นี้เนี่ยผมก็ติ๊กหมดเลยแล้วอยู่ในระยะ1,000 เมตรนะครับ หรือจริงๆ ระยะที่เรามองเห็นหรืออ่ะเลยปรับเป็นแบบระยะดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ จากนั้นเนี่ยทำการกด teleport ได้เลยนะครับ ถ้า teleport ไม่ไปแสดงว่าแถวนี้ไม่มีกล่องนะครับ เพราะผมก็ฟาร์มเก็บไปหมดละ เดี๋ยวไปไกลหน่อยแล้วกันนะครับ ระยะจะอยู่ประมาณ1,000 เมตรฮะ นี่นะครับ ถ้ามีกล่องก็จะ warp มานะครับ แล้วถ้ามีตรงไหนนี่ไปเฮ้ยนะครับ ฟาร์มได้หมดคือนะครับ นี่นะครับ อยู่ในระยะนะครับ1,000 กว่าเมตรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ teleport ไปโอ้ยมันอยู่ใต้ดินว่ะ มันไม่ลงไป โอเคนะครับ ก่อนนี้ผมได้เวลด้วยนะ ผมก็ทำไปเรื่อยอ่ะว่ามันอยู่ใต้ดินเหรอ นะครับนี่ใต้ดินก็ warp ลงมานะครับนะกด teleport ได้เลยนะครับไม่มีอะไรทำครับ กด teleport ไปเลยเฟี้ยวเฟี้ยวเจอใครก็ฆ่าแม่งให้หมดครับ ก็ไปครับ teleport ต่อโอ้นะครับสำหรับใครนะครับที่เล่นภารกิจครบหมดแล้วอะไรครบหมดแล้วนะครับนะ ก็มาได้เลยครับนี่นะครับเปิด auto loot ด้วยก็ได้นะครับนะ auto loot เนี่ยเราก็ติ๊กของที่เราต้องการจะ loot นะครับ ผม loot ESP แล้วก็กล่องทั้งหมดนะครับ ให้มันเปิดแบบ auto เลยก็ระยะแค่ 25 นะครับ หลักๆ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับในการ teleport ในการเปิดกล่องแต่ละอย่างนะครับนี่แจ่มๆครับผม ก็รบกวนฝากอุดหนุนด้วยนะครับสำหรับเกม Arknights นะครับนะ ก็ตึงสุดณตอนนี้นะครับ มีทั้งโจมตีแรงตีรัวคูณต่างๆนะครับ คูณ damage อมตะ warp noclip ต่างๆ แบบครบเครื่องนะครับ ก็ตึงๆเลยนี่จัดไปนะครับ อันนี้มันให้ผมเล่นถึงเวล 15 นะ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรไง ก็เลยมารีวิวตัว teleport เปิดกล่องนั่นเองนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมเปิดให้หมดครับ อยู่ในระยะ warp ไปปุ๊บมันก็จะเปิดให้แบบ auto อะ teleport ไปครับ เห็นไหมกล่องทองได้หมดครับ ได้ทั้งเลเวลได้ทั้งอะไรด้วยเฟี้ยวๆเลยนะครับนี่ กล่องหมดแล้วอ่ะทุกคนเลย นะครับมีอะไรก็เปิดให้หมดครับรอบๆ ครับคือจริงๆตัวโปรเรานี่ก็มีอะไรให้เล่นมากมายนะครับนะ แป๊บนึงมีตรงไหนต้องเปิดเสาอีกไหม นะครับเราไปเปิดเสากันดีกว่า สำหรับผมแล้วก็จะใช้ no clip กับ move เร็วนะครับนะ ประมาณนี้เลย นี่ เปิดเสากันดีกว่านะครับ อันนี้พักคืออะไร อ๋อพักคือฮิวเหรอโอเค นะครับ เราจะได้ ไปแบบลึกๆหน่อย นับ teleport กันเลย มีตรงไหนอีกเก็บให้หมดของ เฮ้ยมีพื้นที่โปรตอนด้วยนะครับ ก็รีวิวหลากหลายรูปแบบนะครับทุกคน เดี๋ยวมาเปิดกล่องอย่างเดียวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะก็เดี๋ยวลงดันตีนู่นตีนี่ให้ดูด้วยนะครับนะครับแต่ที่แน่ๆตัวโปรแกรมเราไม่โดนดักแบนแน่นอนนะครับ ครับเข้าไปตีกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องคือถ้าใครเวลน้อยเนี่ยคุณไม่ต้องไปตีถึงเลเวล4เลเวล5นะบางทีเดี๋ยวมันมีแบบ ตัวเช็คเวลาหรืออะไรหรือเปล่านะครับนะ ครับนี่ มาเลย ดูดิดูดิก็มาดิครับก็ไม่เสียว่าอะไรอยู่แล้ว นี่ นะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Arknights นะครับ ตึงๆเลยอุ้ยผมมี อยู่100 กว่านะครับนะ นะครับตัวโปรแกรมก็ดูการใช้งานนะครับใน เว็บไซต์ VIP Pro ไทยได้เลยนะครับนะ นี่เลเวลขึ้นรัวๆครับ นะ สถิติใหม่ด้วยเหรอ แล้วแต่ มาเลยปาออกมาแล้วก็หวดเลยละกันล่ะ ก็มาดิครับไม่เสียว่าอะไรอยู่แล้วปืนยิง ครับชิวๆจริงๆ skill ไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่คืออยากให้ได้วิดีโอเอฟเฟกต์ที่สวยครับ <laughs> ครับคือจริงๆกูฟันเฉยๆแม่งก็ตายแล้วทุกคน นะครับได้300 XP ครับ ผมน่าจะลงดันถึงแค่3นะครับนะผมไม่เอาสุดนะครับนะเผื่ออ้าวมันก็ได้แค่2เว้ย <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ไป teleport กันต่อเลยเอ้ากำลังจะ teleport มีจดหมายมา ครับ เอา อันนี้ไปไหนกันเนี่ยวัยรุ่น teleport ดีกว่า นะเป้าหมายในคลิปวิดีโอนี้ก็คงเป็นคลิป รีวิวการ teleport ฟาร์มเปิดกล่องนะครับนะ ก็หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะก็มาตีให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับนะเพื่อ เป็นตัวอย่างตัวโปรแกรมละกันนะครับนะ ก็นี่ครับชิวๆเลย นะครับ ก็ฝากอุดหนุนด้วยละกันนะ นับกล่องทองกล่องทองได้หมดกล่องมงกล่องม่วงกล่องฟ้ากล่องอะไรกล่องหากล่องเหว นับฟันแม่งดิมองหน้ามีเรื่องนะเปล่า นะครับ แม่งกูจะ teleport นี่ครับ ลงมาอยู่ด้านล่างอีกครับกูก็ teleport ผมปรับระยะ1,000 กว่าเมตรไง นับ ก็มาดิไม่เสียวว่าอะไรอยู่แล้ว โคตรสวย นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะครับว่าตัวโปรเรายังทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับนี่ นะครับ teleport ครับ เนี่ยถ้า teleport ไม่ได้แปลว่าบริเวณที่เราอยู่นะครับมันไม่มีกล่องแล้วนั่นเองนะครับนะ กล่องนี้มันไม่มีนะ ผมก็จะบินทะลุขึ้นไปเลยครับ ก็ผมก็ไปเรื่อยนะอย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหม Let's go มีกล่องเนี่ยเห็นไหม ผมก็ไปเกือบทั้ง map แหละทุกคนนี่ นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวโปรแกรมที่ถือว่าซื้อไปเนี่ยคุณคุ้มค่าแน่นอนก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นด้วย นะครับนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะทุกคน คือมันก็มาแค่นี้แหละกูอะ <laughs> เลเวล15นะครับ คือจริงๆตัวโปรมันมีอะไรหลากหลายรูปแบบเลยเว้ยถ้าใคร ใช้งานเป็นหรืออะไรเป็นอะนะครับนะ นะครับทั้งบินได้ทั้งอะไรได้นะครับนะอันนี้ก็ฐานผมอะเนี่ยผมสร้างฐานไว้เสร็จอะไรละ นะก็หมดแล้วครับประมาณนี้ละกันนะก็อุดหนุนได้ครับที่เว็บไซต์ VIP Pro ไทยนะครับนะเกม Arknights นะครับนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับนะอันนี้ก็มารีวิวการ teleport ฟาร์มเปิดกล่องนะครับสำหรับคนที่เลเวลตันแล้วภารกิจครบหมดแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ไปเข้าเกมมาเดินเปิดกล่องเล่นก็ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย